วันนี้กินลาบหมู อืมกับข้าวเหนียว อร่อย อร่อยแซ่บแซ่บหลายอืม
แม่นบ่
อืม
<laughs> กินบ่
กินกิน อู้เผ็ด
มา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 นี่เห็นบ่นี่ กิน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 
อื ม อืม
แซ่บ
แซ่บ
จำ
จำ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 
มาเด้อพี่น้อง เห็นผู้บ่าวกินแล้วนี่ก็มาตุ้ยนี่แซ่บอืมแซ่บหลายผู้บ่าวลืมแซ่บหลายคักอื
อื
ม
ม
อร่อยมากเนาะ
อืมอร่อย
อืมนี่เด้อหนังหมู นี่ผักกับเป็น อันนี้ผักอะไร What is that?
Chicory.
Chicory นี่พี่น้องขมขมกรอบกรอบอืมสดเลยพี่น้องบ้านเฮาเนาะใส่เลือดแซ่บอืมจำจำคือกันแม่นบ่
อร่อย
อืม
อืมแซ่บหลาย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะนี่ ขอนั่งกิน ตุ๋ยคำใหญ่ๆก่อนเด้อพี่น้องนี่อืมพุ่นน่ะเพิ่นกินพริกน่ะอืมแซ่บหลายชอบเนาะอืมนี่จ้ามาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง มามามา